สวัสดีครับ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะครับ ช่วงบ่ายๆนี้นะครับ ก็ได้มีลูกค้านะครับ จากจังหวัดสกลนครครับผมได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องหยอดข้าว8แถว4ถังนะครับ ใส่รถไถนั่งขับ8แถว4ถังจานคู่ครับผมใส่รถไถนั่งขับนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่21แรงจนถึง95แรงนะครับ รุ่นนี้ เป็นจานคู่แบบลูกปืนนะครับ ลูกปืนใหญ่ ลูกปืนทั้งหมดก็32ลูกครับ32ลูก นี่ครับ เตรียมจัดส่งลูกค้าครับ รุ่นนี้ก็จะหน้ากว้าง1เมตร80นะครับ หน้ากว้าง1เมตร80ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่25เซนนะครับ25เซน ข้าวก็จะลงเป็นหลุมนะครับ หลุมละประมาณ 5-6 เมตรต่อหลุม ครับ แล้วก็จะห่างประมาณ 20-25 เซนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวค้ำยันเครื่องนะครับ เอาไว้สมดุลเครื่องสองข้างนะครับนี่มีด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ บางที่นะครับ จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ไว้ค้ำตรงกลาง แต่ทางร้านเราจะมีสองข้างเลยนะครับ สองข้างเลย นี่ครับ ตัวนี้ก็จะแถมจานแบบ โรยมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูจานแบบโรยนะครับนี่ จานแบบโรยมาให้หนึ่งชุดนะครับ นี่เป็นแบบโรย ตัวที่ติดมากับเครื่องนี้เป็นแบบลงเป็นหลุมนะครับ แล้วก็จะแถม ตัว ไอ้สลักนะครับ เอาไว้ใส่ นั้นด้วยครับ ใส่ กับเครื่องไอ้กับ
แล้วพอปล่อย
ตัวรถนะครับ
เราก็วิ่ง
แพมอย่าเพิ่งแพม แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งนะครับแพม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  เดี๋ยว นี่ครับ ตัวนี้ก็เตรียมส่งลูกค้าเหมือนกันครับ ตัวนี้ ส่งลูกค้า อำเภอท่าลี่ครับ จังหวัด เลยนะครับ ตัวนี้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ นี่ครับ เตรียมส่งพร้อมกัน2เครื่องครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถาม ได้ที่ร้านก่อกนกการเกษตรครับ เบอร์โทรศัพท์ 094-469-9224 081-120-6955 ครับผม ยินดีบริการครับ จัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ